ดีค่ะพบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ วันนี้นะคะมีแขกพิเศษมาหานะคะเป็นพระเอกหนุ่มของวงนะคะหนุ่มสุดหล่อนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพระเอก
พระเอกสุดหล่อ
ไม่เจอกันนานเลยอ่ะ
ใช่อยากจะวิ่ง
<laughs>
อยากแลน
ไม่ต้องหนูบอกให้วิ่งก็ไม่ยอมวิ่ง
ได้ข่าวว่า300,000แล้วเหรอ
อะไร300,000
300,000วิวแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ300,000แล้ว
แสนละ9 รอบอ่ะ
ใช่ค่ะแสนละเก้า
ไม่เคยบอกว่าแสนละ9 รอบ ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ถึง 300,000เลย
<laughs>
แสนหนึ่งก็บุญแล้ว รอบไป 300,000เลย
อ๋อ <laughs>
บอสเอาไปแชร์เลยนะ
ใช่ค่ะ
สบายดีนะช่วงนี้ดีขึ้นหรือยัง
ค่ะ
ดีขึ้นหรือยัง
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ใช่ เอ๊ะแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่า มีอะไรแบบ โอ้โห
อ๋อแม่ป่วย
ทำไมไม่
แม่ป่วยแม่ป่วย
ทำไมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสจังวันเนี้ย
แม่ป่วยไงพ่อดีใจแม่ไม่สบาย
ใช่เลย <laughs> เดี๋ยว
แม่มึงป่วย
ทำไมต้องระแวงหลังด้วย
เปล่าพ่อแบบปวดคอ
<laughs>
ปวดคอ มึงอย่ามาบูลลี่
ไม่ได้บูลลี่
ไม่เคยกลัวแม่มึงอย่า
วันนี้แลหน้าตาสดใสนะคะ
ธรรมดามาเจอลูกสาวเนาะ
อันนี้ใช่หรือเปล่า
ไม่มาเจอลูกสาวนานแล้ว
โอ้ เอ๊ะ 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 โอ้โห ของใครเนี่ย ของใครเนี่ย
แม่มึงป่วยจ้ะ รางวัลเลย แม่ป่วยรางวัลทำดีไง
นี่นะคะ รางวัลคนทำดีจาก FC น้องฮักแพง
เออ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 
<laughs> โดนแล้วค่ะ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วค่ะ แม่เมื่อกี้พ่อบอกว่า พ่อดีใจที่แม่ป่วย <laughs> พ่อดีใจที่แม่ป่วย พ่อบอกเมื่อกี้
แม่ป่วยทุกวันเกือบตายละ
ไม่เคยพูด ไม่เคยพูดจ้ะ
เดี๋ยว เมื่อกี้เนี่ยนะ
ไม่มีจ้ะไหนหลักฐาน
อ๋อ คนเมื่อกี้วิ่งไปไหนเราไม่รู้
ไม่มีจ้ะเพราะรักแม่
แล้วยังไงคะเนี่ย รางวัลนี่ยังไงได้มายังไงคะ
โอ้ยวันที่เราไปมาดวันนั้นเนาะ
ค่ะ
มี น้องแฮกแมงกำลังเกินอยู่พอดีพ่อถ่ายไง
ค่ะ
มันมีคนเมาขึ้นโดดที่เวที
อ๋อ
ไม่ถึง3 วิพ่อวิ่งไปอะเร็วมากพวกอาจารย์ตียังงงเลย
อ๋อ
พ่อวิ่งไปผลักเขาลงเวทีไง
ขึ้นไปผลักเลยเหรอคะ
ผลักเลยจ้าผลักลงเลยจ้าดีนะไม่โดดถีบ
อ๋อคือเมาแล้วขึ้น
ขึ้นแบบไททานิกเลยจ้า
โอ้
ก็เลยแบบก็ไม่ได้คิดไม่ฝันอะไรหรอกเราก็ทำไปตามหน้าที่อยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนั้นไง
อ๋อ
ทีนี้มันมีไลฟ์สด
ค่ะ
แล้วก็ช่องดีเลอร์ตัวมั้งพ่อก็ไม่รู้หรอกเขาเห็น
อ๋อ
เขาก็เลยแบบว่าทักมาบอกว่าจะให้รางวัลน้ำใจให้กำลังใจเราคิดว่าเท่าไหร่ก็ดีสัก500หรือพันก็แล้วแต่ก็ดีใจไง
อ๋อ
เราแค่คนเบื้องหลังอะ
จริงๆ
มาดูดิที่ไหนได้
จริงๆก็ไม่คาดคิดมาก่อนใช่ไหมคะดู
ดูดิรอบไป10,000อ่ะ
โอ้ อันนี้10,000 บาทนะคะโห สุดยอดมาก
ถือว่าเป็นวงใหญ่ที่สุดอ่ะ
นี่ยิ่งกว่าหมอลำอีกนะคะเนี่ยจ จริงๆ
เหรอ
จริงๆ
โอ้ยมันก็ไม่คิดไม่ฝันนะเนาะ
โอ้โห
มันก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าสิ ถือว่าวงใหญ่สุดในรอบฤดูกาลนี้นะ
ก็อย่างที่พ่อบอกไงว่าคิดดีทำดีเนาะ
ใช่บอสโจไงอย่างที่พ่อบอก
คิดดีทำดี ได้ดี
ให้แต่คนอื่นครับไม่คิดว่าก็ขอบคุณ FC น้องฮักแพงนะจ๊ะ
สุดยอดจริงๆ FC น้องฮักแพงนะคะ สุดยอดมากๆเลย
โอ้สุดยอดจริง
สุดยอดมาก
เอาถือว่าเนี่ยเราโอ้เราไม่ใช่ศิลปินใช่ไหมเราไม่ใช่หมอลำ
ๆใช่ ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ
เราแค่คนเบื้องหลังแต่แบบ โอ้ได้ตั้ง10,000อ่ะจริงอันนี้คือเรื่องจริงแบบ ก็คิดถึงคำบอสเลย
ค่ะ
คิดดีทำดีไง
อ๋อ แต่ว่าได้ข่าวว่าอันนี้เขาให้แม่ไม่ใช่เหรอแม่
ฮะ
เขาให้แม่ไม่ใช่เหรออันเนี้ย
อ๋อให้พ่อแล้วพ่อก็ต้องมาให้แม่ไง
อ๋อ
เมื่อไหร่ จะบอกให้มีบอก 70 30
อย่างนี้เนี่ย
พ่อ30แม่70
อ๋อ อันนี้70
ใช่
อันนี้ 30
ขนาดยังไม่แบ่งกูจะฆ่าทิ้งเลย
อ้าวแล้วหนูอ่ะ แล้วหนูอ่ะ
เออซื้อขนมไม่กินคนละห่อ
<laughs>
แล้วมากมาย นานๆทีลูกเอ้ย4 ปีเฮ้ยแล้ววันดีด้วยวันนี้
ทำไมคะ
29ด้วย4 ปีครั้งหนึ่งแล้วได้โอ้โห
อ๋อ สุดยอดจริงๆค่ะโอ้โห
เอาจริงๆจริงๆถือว่าโอเคขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณคนที่เห็นเนี่ย ก็ไม่เฉพาะฮักแพงแหละเราถ้ามีอะไรเราก็ช่วยหมดแหละ
ใช่
เนาะ
หนูก็เห็นพ่อถ่ายทุกคนนะ ใช่ไหม
ถ่ายแล้วทีนี้มันมีเกิดเหตุอะไรเราก็ช่วยหมดนั่นแหละ
ใช่
ไม่บางทีไม่ใช่แต่พ่อบางทีอาจจะคนอื่นด้วยพ่ออาจจะช่วยแต่พ่ออยู่ใกล้
ค่ะ
พ่อวิ่งไปเจอเลย
อ่ะแล้วถ้าเป็นหนูพ่อจะช่วยไหม
เฮ้ย
ถ้าเป็นหนูพ่อจะช่วยไหม
เรียกเขามาช่วยเรียกเขามาจ้ะหลายๆคนเลยจ้ะเหยียบซ้ำเลยจ้ะ
<laughs> เอาดี
ทุยโอ้ถ้าเป็นลูกสาวเลยโอ้โหอย่างนี้เลยสิ
ๆ เออ
จ้าจ้าจ้าลูกสาวคอย โอ้ ลูกรักขนาดนี้แหละ
โอ๊ย อะไรล่ะขนาด
มึงไม่ถามอย่างนี้ถ้าเป็นแม่ล่ะ
แล้วถ้าเป็นแม่ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมาหลายๆขึ้นมาอีก เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ มือแม่ไม่ถึงนะ แต่ว่า
เออ ถ้าเป็นแม่นะโซ่ขึ้นมาอีก
<laughs> พ่อก็ว่าไป
จริงจริงโอ้ถ้าเป็นแม่ละไม่ได
เออ พ่อออกจะรักแม่เนาะเนาะใช่เนาะ
้ เออ
พ่อออกจะรักแม่มากๆเลย
โอ้ยรัก อะไรตรงเนี้ย
ใช่
เออยิ้มเนี่ย
พ่อออกจะรักแม่รักที่สุดเลยอ่ะ จริงๆ
เฮ้ยออกมาออกจากใจรักอยู่แล้วโถ
ไม่เคยว่าแม่เลย <laughs>
วันนี้ไปถ่ายวันนี้ไปเสีย
วันนี้ไปจีบผู้สาวขายน้ำต่อหน้าต่อตาเลยเออต่อหน้าต่อตาเลย
อีกแล้วเหรอแม่ โอ้โห เนี่ยพ่อก็เป็นอย่างเงี้ย โอ้โห
แม่ อะไรนะแบบไปนั่งเขา มาเซิร์ฟแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่ไปทำธุระกลับมารอที่นี่ใช่ไหม
อะค่ะ ค่ะ
เขามาเจอไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะ
ไปก็แก๊กก็แก๊กอยู่นั่นน่ะ
<laughs> เดี๋ยวก้มหน้านี่คือเถียงไม่ออกใช่ไหมคะ
เปล่าพ่อลูกออกหน้ามันขาวเกิน
มันคือความจริง <laughs> ไม่มันคือความจริง
มีที่ไหนตัวอย่างมีหลักฐานไหมล่ะ
แล้วทำไมแบบ ทำไมพ่อแบบว่า โอ้โห ไม่ แบบไม่เซียนเลยอ่ะ แม่รู้ทุกทีเลย
ไม่ได้รู้หรอกว่าคนเขาทำดีอะไรเขาต้องเฮ้ยมึงจะจ่ออะไรขนาดนั้นมึงเนี่ย
<laughs>
ได้เที่ยวใหญ่ชอบ
นี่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 
ไหนคะ
นี่นี่
ไหน
นี่หลักฐานอยู่คลิปนี้เลย
อ๋ออยู่คลิปนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่นะคะ
เออ
โอ้โห โอ้โห ไปจีบเขาหรือยังถ่ายหลักฐานไว้อีก
เออ
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย
เวทและคลิปเสียงตายเห็นไหมน่ะ มึงเนี่ยได้ที่เอาใหญ่เลยส้มป๊อกมึงอ่ะ แหม คนเรามีแต่ คนล้มอย่าข้ามอันนี้มึงเหยียบซ้ำเลยใช่ไหม
ไม
พ่อนะเนี่ย
่
พ่อนะเนี่ย
อ่ะพ่อไง แต่ว่านี่แม่ไง เนี่ย
เอามึงเลือก
อันนี้แม่นะ
ใครก่อนใครก่อนลูกเจอใครก่อนนะถามนะลูกเจอใครก่อน
ก็เจอพ่อก่อนนั่นแหละ
หลักฐานก็มีอย่า
เจอพ่อก่อน แต่ว่าก็รักแม่มากกว่าไง
ใช่
<laughs> เนาะแม่เนาะ เออ เนี่ย เพราะว่า70-30เลยนะพ่อ หนูจะไม่รักแม่ได้ไงอ่ะ
เนี่ย FC ก็ให้ทำอะไรที่จริงน่าจะบอกไม่ต้องทำอะไรนะบาทตุ้ยอะไรกันนะ
70-30เลยนะ ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ต้องทำเพราะจะให้เกให้เองสักคนละ
อ่ะ
500ก็ได้อย่างเงี้ยแต่นี่แบบ
อ๋อ
FC บอกเขาก็ไม่ได้อยากให้ทำหรอกเพียงแต่ว่า ก็ทำหน่อยนะอะไรเงี้ยใช่ไหมมันเขาบอกบ่าวตุ้ยไม่ต้องทำก็ได้นะอะไรเงี้ย เสร็จ
อ๋อ ดูนะคะ โอ้โห เขาเรียกว่า ดูค่ะ คนทำดีจริงๆ คือทำดีกับคนอื่นนะคะ ยกเว้นแม่ <laughs> ใช่ไหม
เนี่ยไง ต่อไปจะยกเว้นมึงต่อไปกูจะไม่ทำดีกับมึงเลย
คือทำดีกับทุกคนค่ะ ยกเว้นแม่
กับลูกคอยดูจำไว้นะพี่น้อง
เดี๋ยวทำไมพูดไปต้องเหลียวมองตลอดเลยอ่ะ
เปล่ากูยังไม่ได้อะไรเลย เยอะเยอะเยอะ
คือแบบเวลาพูดอะไรเงี้ยพ่อจะต้องแบบ
ที่มานี่ไม่ได้มาจะมาโชว์อะไรจะมาอะไรนะ
วะ
อ๋อ
พูดให้มันดีๆนะ พูดไม่ดีไม่คล้องก็ได้นะเนี่ย
อ่า
มันก็ไม่เป็นไรนะ
จริงเหรอ
ก็ไม่ได้ซีเรียสนะใครๆเขาเห็นกันแล้วเขาเห็นกันหลายหลายคลิปแล้วนะหลาย
ไม่หมายถึงไม่คล้องนี่คือ
เองก็ไม่ได้กลัวไงเอลดีไม่ได้กลัวนะแม่ไม่ได้กลัวนะ
อันนี้ของพ่อนะ
ค่ะ
ของพ่อก็ช่างแต่สุดท้ายก็เป็นของแม่อยู่ดีนี่แหละ
ไม่ได้อันนี้ของเราตกลง
ก็บอกแล้ว70-30
ไม่เราพูดกันว่าไงบอกว่ามาอะไร
ค่ะ 70-30
ส่วนทิปมือมาอะไรนี่เป็นของพ่อ
ไอ้นั่นพูดตอนที่ไม่ได้มาอยู่ด้วย แต่ตอนนี้มาอยู่ด้วยแล้วทุกบาททุกสตางค์ก็ต้องอยู่นี่
อ่ะ
กูไม่น่าเลย
ถ้าไม่งั้นก็ลงรถไป
เออ
อันนี้อันนี้
เออ เออ
อันนี้พูดให้ดูดี70-30นะจริงๆแล้ว
ค่ะ
100% จ้ะ 100% จ้ะอาจจะมาครับให้พ่อ40
อ่ะ 100%เต็มใจไหม
มา อ่ะเต็มใจไหม
เต็มใจไหม ไอ้คำที่ว่า100%เนี่ยให้หมดเลยคือเต็มใจไหม
เต็มโห
เอาดีๆถ้างั้นก็ลงรถไปไปขึ้นรถพอ
เต็ม ไม่เป็นไรขึ้นรถบัสก็ได้ป๊อกมีที่ว่างไหม
ไม่มีค่ะเต็ม
ทั้งแม่ทั้งลูกไม่เป็นไร
เต็มแล้วค่ะ
กูจะนั่งโดยสารกูนั่งอะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอก กูนั่งรถไปกับรถเวทีก็ได้
เออ เอาล่ะ อย่าทะเลาะกันเลย เอาเป็นว่าให้
ใช่สิจะทะเลาะเลยดิอิ่มแล้วดิ
หนูแล้วกันเนาะมันก็
อิ่มแล้วสิเปรมแล้วดิ พอใจยัง
พอใจแล้วค่ะ
ไม่ใช่ 10หรอก
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมนะคะเดี๋ยวเอาไว้
มึงต้องไปคลิปนี้หรอก ไม่จบไม่จบ
ให้เขาเคลียร์หลังไมค์นะ
แค่จะมาบอกว่ามาวิ่งจะมาวิ่งเฉยๆไม่ได้ว่าจะมาถ่ายมาลงมาอะไรนะเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตให้เขาไปเคลียร์กันหลังไมค์นะคะทุกคน
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
เดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะดีใจกับพ่อตุ้ยด้วยนะคะ
พ่อใจไหล
กับรางวัลคนทำดีนะคะ
จ้า ดีใจกับพ่อมากใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ดีใจกับแม่ด้วยค่ะ
อ่ะ
ดีใจกับแม่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
จะไปนะ
บ๊ายบาย